ไปช่วยเหลืออีกครอบครัวนะครับที่เขาเคยแข็งแรงโอ้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเพราะว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติแต่ว่าตอนนี้บอกว่าแหมเริ่มจะท้อใจแล้วว่าชีวิตเนี่ยยากจนแล้วก็รันทดเหลือเกินนะครับไปตรวจสอบเรื่องนี้กันที่นครพนมนะครับเพราะว่านายพรประเสริฐขวันสุนะฮะนายอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยนายสง่าแสงแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลาปากและก็ตัวแทนชาวบ้านได้เดินทางมาต้อนรับและให้กำลังใจนางสาวอรอุมาเชษฐาหรือว่าน้องมาย
ค่ะ
น้องมายเนี่ยใส่ชุดนักกีฬาทีมชาติแบบนี้เพราะว่าเธอเป็นนักกรีฑาทีมชาติเจ้าของเหรียญทองเลยนะหลายรายการล่าสุดนี่คว้ารางวัลเหรียญทองจากกรีฑาประเภทวิ่ง4คูณร้อยและก็เหรียญเงินประเภท100เมตรในนามทีมชาติไทยจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนนักเรียนอาเซียนสคูลเกมครั้งที่
ค่ะ
7 ที่ประเทศบรูไนก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวและก็ประเทศชาติเป็นอย่างมากนะครับนางลัดดาวันเชษฐาผู้เป็นแม่ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าขณะนี้ลูกสาวกำลังจะเข้ารับการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีแต่มีปัญหาครอบครัวยากจนไม่มีทุนการศึกษาเนื่องจากพ่อเนี่ยเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ต้องหาเงินจ่ายค่าในหน้าหลายแสนบาทนะคุณ
ค่ะ
จึงไม่สามารถส่งเงินให้ครอบครัวได้ส่วนตัวแม่เองนะครับก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปทำไร่ทำนารายได้ก็ไม่มากนักทำให้ต้องนำโฉนดบ้านที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นมรดกผืนสุดท้ายที่มีอยู่เนี่ยก็ต้องเอาไปจำนองกับนายทุนเพื่อนำเงินมาส่งลูกเรียนหนังสือรวมถึงต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเก็บตัวซ้อมกรีฑาด้วยนางลัดดาวันผู้เป็นแม่ยังบอกอีกนะครับว่าบางครั้งรู้สึกท้อนะแต่ก็สู้เพื่อลูกเห็นลูกชอบเล่นกีฬาอยากเรียนหนังสือในอนาคตลูกจะได้มีงานทำที่ดีนะครับเธอจึงต้องตัดสินใจในการดิ้นรนหาเงินให้ลูกจึงอยากจะขอให้ภาครัฐเนี่ยช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษาให้ลูกสาวได้เรียนฟรีหน่อยให้มีทุนใช้จ่ายในการเรียนและมีค่าใช้จ่ายในการเก็บตัวซ้อมกรีฑาเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระครอบครัวอย่างไรก็ตามก็ยอมรับนะครับว่าภูมิใจในตัวลูกที่มีความอดทนต่อสู้จนก้าวสู่นักกีฬาทีมชาติได้นะครับด้านของนายกอบต.ปลาปากบอกว่ารู้สึกภูมิใจหลังทราบข่าวลูกหลานชาวอำเภอปลาปากเป็นคนเก่งมีความสามารถก็สร้างชื่อเสียงเป็นนักกีฬาทีมชาติแต่ทางครอบครัวนั้นไม่มีเงินเพียงพอสนับสนุนลูกเรียนหนังสือและก็เป็นค่าใช้จ่ายในการเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับเนื่องจากนักกรีฑาเนี่ยจะมีงบประมาณสนับสนุนน้อยก็ต้องสู้ด้วยตัวเองเบื้องต้นนั้นจะได้นำข้อมูลไปหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคเอกชนให้เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือนะครับเพราะว่าเกรงว่าเด็กจะเสียโอกาสทางการศึกษาและทางกีฬาไปนะครับทางอบต.เองจะเป็นส่วนหนึ่งในการประสานงานหาทางช่วยเหลือเนื่องจากอยู่ระหว่างจะต้องเข้ารับการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงด้วยนะฮะแต่น้องเขาไม่ท้อนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
น้องเขาบอกจะพยายามคว้าเหรียญทองให้ได้ในการแข่งขันครั้งต่อไป
ใช่ค่ะ โอ้โฮ
สมเป็นนักกีฬานะคะ
ใช่ค่ะสุดยอดเป็นกำลังใจให้
เข้มแข็งฮะ